สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ Channel Pink Angel Code ค่ะ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ครั้งนี้นะคะจะเป็นการตรวจดวงชะตานะคะ รายเดือนก็คือเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเอง แล้วก็คลิปนี้นะคะสำหรับชาวราศีมังกรค่ะ กลุ่มธาตุดินนะคะ หรือว่าคนที่อยู่ลัคนาราศีมังกรก็สามารถดูคลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ช่วงระหว่างนะคะวันเกิดก็คือ สิบห้า มกราคมถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ ก่อนอื่นนะคะเรามาย้ำกันก่อนว่าคลิปนี้เป็นการทำนายแบบวงกว้างนะคะ ปิ๊งไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ให้ดูเอาไว้เป็นแนวทาง เอาไว้เตือนสติตัวเอง สุดท้ายแล้วนะคะ สิ่งเดียวที่จะเปลี่ยนดวงเราได้ดีที่สุดนั่นคือการกระทำของเรานั่นเองค่ะ มาเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ขั้นตอนการทำนายกันนะคะ เดี๋ยวเราจะสับไพ่ก่อนนะคะ พอสับไพ่เรียบร้อยแล้วเราจะเลือกมาทั้งหมด สิบสอง ใบนะคะ สิบสอง ภพเรือน สิบสอง เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในเดือนนี้มาดูกันเลย เลือกกันก่อนเนาะ นะคะ วันนี้ใช้ไพ่ชุด Run for Life นะคะ เป็นไพ่ของคนไทยก็สวยงามแล้วก็แม่นยำมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด และ สิบสอง นะคะ ได้มาเรียบร้อยแล้ว สิบสอง ใบ สิบสอง เหตุการณ์ มาจ้ะ มาดูกัน จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ มา ตนุ กดุมภะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายนะคะ คือตำแหน่งวินาศนะคะ เราเห็นหน้าไพ่เรียบร้อยแล้วนะคะ สิบสอง ใบ สิบสอง เหตุการณ์ เรามาพูดถึงนะคะ ชาวราศีมังกรนะคะ ในตัวตนแล้วก็ความรู้สึกในเดือนนี้กันดีกว่านะคะ ก็คือจะเป็นไพ่ใบนี้เลย มาเดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ เป็นไพ่ใบนี้บ่งบอกความรู้สึกอะไรคะนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ในเดือนนี้ชาวราศีมังกรกลุ่มธาตุดิน ปกติจะเป็นคนหนักแน่นนิ่งๆนะคะ แต่ว่าไพ่ขึ้นมาเป็นแบบนี้แปลว่าในเดือนนี้เนี่ยจะต้องระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะ เพราะว่าอารมณ์ของเราเนี่ยจะขึ้นลงง่าย ช่วงเวลาไหนที่เรามีความรู้สึกว่าเราเข้มแข็ง แล้วก็เข้มแข็งจนแบบไม่ฟังใครเลยนะ ใครพูดอะไรก็ไม่หรอก ฉันมั่นใจในแนวของฉันในแบบของฉัน แต่ถ้าเกิดพอตอนที่ช่วงที่อ่อนแอเนี่ยเราก็จะอ่อนแอจนน่าใจหายจนแบบ งงกับตัวเองนะคะ เช่นบางทีอยู่ดีๆมีเรื่องอะไรคิดมากน้อยนิดหน่อยแบบเนี้ย ปกติเราจะนิ่งๆสามารถมีสติได้ แต่ว่ากลับกลายเป็นว่าอาการของเราเนี่ยจะเป็นลักษณะของการที่ว่าร้องไห้โฮหรือรู้สึกเครียดเก็บกด อ่า บางคนอาจจะเหมือนกับปกติแล้วชอบพูดคุยกับคนอื่น พอมีเรื่องเครียดปุ๊บเราจะรู้สึกนอยจิตตกร้องไห้นะคะ ไม่อยากออกไปไหนอยากอยู่กับตัวเองนะคะ ฉะนั้นในเรื่องของอารมณ์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะสวิงมากๆเลยนะคะ ใครที่เกิดนะคะอยู่ในช่วงนี้หรือฟังคลิปนี้อยู่เนี่ยต้องระวังนะคะ รวมถึงในเรื่องของอารมณ์ฉุนเฉียวขึ้นลงง่ายด้วยปกติแล้วใครพูดอะไรนิดหน่อยเรายังจะมีความรู้สึกว่าเออนิ่งๆผ่านไปได้ แต่ในเดือนนี้มันเหมือนกับว่าถ้าเกิดใครมีในเรื่องของการขัดใจหรือมาในช่วงจังหวะที่เรากำลังหงุดหงิดอยู่เนี่ยแหละนะคะ เป็นช่วงจังหวะนรกเลย หมายถึงอะไรคะ อาจจะมีการโต้ตอบ อาจจะมีการพูดอะไรที่แบบ ไม่ดีออกไปนะคะ ฉะนั้นเดือนนี้ต้องมีสติเยอะๆ จะทำอะไรก็แล้วแต่คิดไต่ตองแล้วก็วางแผนดีๆนะคะ คราวนี้นะคะเรามาฟังเรื่องต่อไปกันดีกว่านะคะ ก็คือในเรื่องของงานนะคะ ตำแหน่งกรรมมาพูดถึงในเรื่องของงานหลักของเรานะคะ ในเดือนนี้การทำงานนะคะ ค่อนข้างที่จะเหนื่อยเลยนะคะ มันเหมือนกับว่า ปัญหาเก่าๆอ่ะนะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครที่ทำงานอยู่อ่ะพูดถึงคนที่ทำงานประจำก่อน ถ้าเกิดคนไหนที่ทำงานประจำเนี่ย ได้ไพ่ใบเนี้ยมันจะเหนื่อย หมายถึงในเรื่องของภาระในเรื่องของปัญหาต่างๆ เช่นบางคนเนี่ยอาจจะมีงานแบบค้างอยู่นะคะ กลับกลายเป็นว่ามีงานใหม่เข้ามา ทำให้ตัวเราเองเนี่ยรู้สึกเหนื่อยมากๆเลยนะคะ กับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็ในเรื่องของการทำงานเนี่ย ถ้าเกิดในเดือนนี้เราต้องการให้งานได้ดั่งใจเนี่ย อาจจะต้องใจเย็นๆนับหนึ่งถึงร้อยนับหนึ่งถึงพันเลยนะคะ เพราะว่าขึ้นมาว่าถ้าเกิดเราต้องการอย่างเช่นให้งานเสร็จภายในสัปดาห์นี้ สามวันนี้ สองวันนี้ หรือเคลียร์ให้มันจบไป กลับกลายเป็นว่าทุกอย่างอ่ะ มันจะยืดเยื้อ มันจะนานเป็นพิเศษ มันจะต้องมีการรอคอยหรือว่ามีการแก้ไขปัญหาซ้ำๆเกิดขึ้นนะคะ ในระหว่างเดียวกันนะคะ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะ อย่างเช่นในเรื่องของการแบบปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรก็แล้วแต่เพื่อที่จะทำให้ธุรกิจของตัวเองก้าวหน้าเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเหมือนปลูกต้นไม้ค่อยเป็นค่อยไป ฉะนั้นในเดือนนี้ในเรื่องของการทำงานไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าทำในเรื่องของงานประจำเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องอดทนแล้วก็รอคอยเป็นพิเศษจริงๆนะคะ ส่วนในเรื่องของตำแหน่งผู้ใหญ่นะคะ สำหรับคนที่ทำงานประจำเนี่ยผู้ใหญ่อาจจะไม่ค่อยส่งเสริมไม่ค่อยสนับสนุน ช่วยเหลือเราไหมช่วยเหลือเรานะคะ ส่งเสริมเราไหมส่งเสริมเราบ้าง แต่ว่าจะเป็นการส่งเสริมตามอารมณ์ บางทีเขาก็เหมือนจะช่วยเรา บางอารมณ์ก็ดูแบบตัดเราไปเลยไม่ได้สนใจเรานะคะ ฉะนั้นเดือนนี้ก็คือจะต้องเป็นลักษณะของการที่ว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนั่นเองค่ะ ส่วนนะคะในเรื่องของการเงินนะคะ เรามาดูการเงินกันบ้าง ตำแหน่งกระดุมพระได้ไพ่ใบนี้นะคะ พูดถึงในเรื่องของการเงินนะคะ เป็นยังไงบ้าง การเงินในเดือนนี้ต้องระวังในเรื่องของการเงินติดขัดนะคะ ช่วงนะคะ หลังตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เป็นต้นไปให้ระวังเงินช็อต ใครที่มีในเรื่องของการที่ จะต้องเหมือนกับใช้อะไรก็แล้วแต่ฟุ่มเฟือยในเดือนนี้ต้องระวังเลยนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของเกณฑ์ที่เราจะเสียเงินนะคะ โดยที่เราไม่ทันตั้งตัว ทีนี้การเสียเงินเนี่ยจะไปตกที่ตำแหน่งไหน อันดับแรกเลยตกไปที่ตำแหน่งวินาศนะคะ จากไพ่ใบนี้นะคะ หมายถึงอะไรคะ อาจจะมีในเรื่องของการเสียเงินที่เราปฏิเสธไม่ได้ เช่นญาติพี่น้อง คนรอบข้าง คนรอบตัวเจ็บป่วย หรือว่าเพื่อนฝูงคนที่เรารู้จัก ทำให้ตัวเราเองเนี่ยอาจจะต้องแบ่งสรรปันส่วนเงินตรงนี้ของเราเนี่ยไปช่วยเขาทำให้การเงินของเราติดขัดนะคะ ฉะนั้นไพ่ขึ้นมาเตือนแล้วว่าตั้งแต่นะคะวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์เป็นต้นไปฉลองวันวาเลนไทน์เลยให้ระวังในเรื่องของการเงินให้ดีๆ วางแผนในเรื่องของการใช้จ่าย มีเงิน มีเกณฑ์นะคะที่จะเสียเงินให้กับคนอื่นนะคะ ส่วนนะคะในเรื่องของตำแหน่งเพื่อน สหชะแวดล้อมมิตรภาพการสื่อสารต่างๆ ถ้าเกิดใครนะคะที่ต้องการที่จะเปิดโลกใหม่ต้องการคุยกับคนเนี่ยในเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณเนี่ยจะเจอผู้คนหลากหลายค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แล้วก็เกณฑ์นะคะในเรื่องของการศึกษาหรือว่าในเรื่องของการหาความรู้ใหม่ๆ การทำกิจกรรมใหม่ๆอะไรที่เราชอบแบบนี้จะเกิดขึ้นในเดือนนี้ ทีนี้ในเรื่องของเพื่อนเนี่ยจะมีเพื่อนเข้ามาหลายกลุ่มหลายแนวนะคะ บางคนอาจจะมีเพื่อนที่เป็นเฉพาะกลุ่มอะไรที่เหมือนกับชอบแบบเดียวกับเรา เช่นบางคนติดซีรีส์เอาไปตามนะคะ เป็นติ่งเกาหลีนะคะ เรารู้สึกว่ามีความสุขจังเลย ก็ไปเจอกลุ่มเพื่อนกลุ่มนั้น หรือบางคนชอบเล่นเกมก็ได้ หรือบางคนแบบชอบในเรื่องของการทำธุรกิจเสริมอะไรเพิ่มเติม ก็อาจจะมีการพูดคุยนะคะ กับคนที่หลากหลายกลุ่มมากขึ้น ซึ่งที่บอกมาทั้งหมดเนี่ย ส่งผลดีหมดเลยนะ ในเดือนนี้เป็นเดือนที่ตัวเราเองเนี่ยอย่าอยู่นิ่งละกัน ถ้าเกิดยิ่งออกไปเจอผู้คนยิ่งออกไปเจอสังคมใหม่ๆเนี่ยจะส่งผลดีหมดเลย ก็พยายามที่เอาตัวเองออกไปนิดนึง เมื่อไหร่ที่เรามีความรู้สึกเราจิตตก เมื่อไหร่ที่เรามีความรู้สึกว่าเรานอยปุ๊บ เฮ้ยอยู่คนเดียวแล้วมันรู้สึกไม่ work เลย ให้รีบออกไปเลย หรือหากิจกรรมอะไรอย่างอื่นทำนะคะ ส่วนคนที่อยากจะหางานใหม่นะคะ เดือนนี้มีข่าวดีค่ะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้งานใหม่ แล้วก็จะมีในเรื่องของ offer มีข้อเสนอมีบริษัทต้องการจีบคุณหลากหลายเลยแหละนะคะ บางคนคิดว่าเอ๊ะจะทำที่นี่ดีไหมเขาจะรับหรือเปล่าอ่ะบอกไปเลยโปรยใบสมัครได้เลยค่ะ เดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะได้งานใหม่แน่นอน แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าจะเริ่มต้นได้งานเนี่ยนะคะ อาจจะมีการเลื่อนเลทไปอีกสักเดือนหนึ่ง แต่ว่าในเดือนนี้มีโอกาสที่จะได้รับงาน หรือคนที่ว่างงานอยู่อ่ะถ้าเกิดคนไหนที่รองานอยู่เนี่ย ในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะได้งานดีจริงๆนะคะ ส่วนนะคะในเรื่องของตำแหน่งที่บ้าน ตำแหน่งพันธุพูดถึงที่บ้านละ เอาคนในครอบครัวก่อน ความสัมพันธ์ในครอบครัวในเดือนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เราจะรู้สึกเบื่อหน่ายครอบครัว โดยเฉพาะคนที่เป็นครอบครัวใหญ่ จะมีความรู้สึกว่าอยากจะอยู่คนเดียว ไม่อยากวุ่นวายอะไรกับใคร แล้วก็มีความรู้สึกกดดันจากครอบครัวของตัวเอง เช่น บางคนทำงานประจำนะคะ หรือว่ามีธุรกิจอยู่เนี้ย คนที่บ้านเราอาจจะมีในเรื่องของการเปรียบเทียบ ทำให้เรารู้สึกกดดันตัวเอง ทำให้เรารู้สึกท้อแท้ จำไว้เลยนะว่าการที่เราเนี่ยจะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเนี่ย มันไม่ได้ส่งผลดี เรานะคะจะต้องเริ่มต้นจากการที่เราชนะตัวเราเองให้ได้ก่อนนะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องฟื้นในเรื่องของพลังใจพลังกาย อะไรที่เป็นพลังลบๆเนี่ยตัดไปได้เลย ถ้าเกิดใครที่พูดอะไรบั่นทอนกับเราเนี่ย การที่เราปิดตัวเงียบแล้วก็แยกตัวออกมาเนี่ย บางครั้งมันอาจจะส่งผลดี ถ้าเกิดมีการพูดคุยกันมันอาจจะมีในเรื่องของการปะทะการขัดแย้งการทะเลาะกันเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้ในเรื่องของที่อยู่อาศัยเนี่ยขึ้นมาไพ่มืดมนแบบเนี้ยเราจะต้องแก้นะคะ หมายถึงอะไรเราอาจจะชอบอยู่ที่มืด เราอาจจะชอบอยู่ที่แสงน้อย หรือบางทีอยู่บ้านอยู่ห้องพักผ่อนแบบเนี้ย จะปิดมืดเลยนะคะ ทำให้ในเรื่องของไอเดียความคิดต่างๆ หรือว่าในเรื่องของความรู้สึกต่างๆ ที่จะให้รู้สึกสดชื่น หรือว่าเฟรชชี่แบบเนี้ย มันไม่มีนะคะ ก็ต้องฝืนตัวเองนิดนึง บางทีตื่นเช้ามาอ่ะเปิดผ้าม่านนิดนึงละกัน ให้มีแสงรับนะคะ มีแดดเข้ามา หรือตอนเช้าๆแบบเนี้ยนะคะ เดินออกไปรับแดดนิดนึง ให้ตัวเราเองเนี่ยมีความรู้สึกว่าได้เจอแสงรู้สึกกระชุ่มกระชวย อันนี้ก็คือจะทำให้ในเรื่องของพลังกายพลังใจเราเข้มแข็งขึ้นนะคะ ส่วนนะคะในเรื่องของตำแหน่งปุตตะพูดถึงในเรื่องของบริวารนะคะที่ด้อยกว่าเราหรือมีอายุน้อยกว่าอันดับแรกเลยนะคะถ้าเกิดใครนะคะที่มีลูกมีหลานมีบริวารที่เราต้องดูแลเดือนนี้บริวารจะอีลุงตุงนางเป็นพิเศษนะคะหมายถึงว่ามีเรื่องเล็กๆน้อยๆจุกจิกแบบนี้จะวิ่งเข้ามาหาเราเราก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหาให้กับเขามันก็ดีในเรื่องของการแก้ไขแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยอย่าเอาอะไรที่มันเป็นจุกจิกเล็กน้อยเดือนนี้จะต้องพยายามที่จะโฟกัสตัวเองเพราะบอกแล้วว่าอารมณ์ของคุณนะขึ้นขึ้นลงลงบางทีคุณไปยุ่งเรื่องของคนอื่นแล้วเราฟังมากไปแบบเนี้ยจิตตกคิดมากวิตกกังวลก็ไม่อยากให้เกิดปัญหาแบบนั้นนะคะฉะนั้นรับได้ช่วยได้แต่พอดีนะคะโอเคต่อมานะคะก็คือจะเป็นในเรื่องของตำแหน่งอริ คนที่คุณจะมีปัญหาไม่มีปัญหากับใครเลยในเดือนนี้นะคะมีปัญหากับตัวเองล้วนๆนะคะเราอาจจะมีความรู้สึกว่า มันเป็นความมันวิ่งหาเงินอะแปลว่าอะไรเราเรามีความรู้สึกในเรื่องของการวิ่งไล่ล่าเหนื่อยกับตัวเองนะคะบางทีเราท้อฉะนั้นบางทีเนี่ยเรามองอะไร ไกลเกินไปอะปิ๊งมองว่ามันก็ไม่มีความสุขเนาะเราทำวันแต่ละวันให้ให้มีความหมายดีกว่าถามว่าวันพรุ่งนี้เรามองเห็นไหมเราเห็นว่าเป็นพรุ่งนี้แต่พอถึงพรุ่งนี้มันก็เป็นวันนี้ถูกไหมคะฉะนั้นก็คือควรที่จะมองปัจจุบันนะมันดีที่สุดแล้วการทำปัจจุบันดีถ้าเกิดเหตุมันดีผลมันก็ต้องดีนะคะก็ค่อยๆเป็นไปตามสเต็ปอย่ากดดันตัวเองละกันนะคะส่วนนะคะในเรื่องของตำแหน่งความรัก สำหรับคนที่มีคู่สำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะไพ่ขึ้นมาเป็นแบบนี้ความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างที่จะห่างเหินเหมือนต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างมีเป้าหมายเดือนนี้จะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะคะแล้วก็ตัวเราเองเนี่ย มีโลกส่วนตัวแฟนก็มีโลกส่วนตัวมีเกณฑ์ที่จะเลิกกันไหมไม่ได้มีเกณฑ์ที่จะเลิกนะคะแต่เป็นเกณฑ์ที่เหมือนกับว่าต่างคนต่างอยู่คนละมุมดีกว่านะคะเป็นแบบนี้ก็ถือว่าถ้าเกิดบางคนนะคะคุยกันแล้วมันทะเลาะกันมีปัญหากันการที่เราอยู่กันคนละส่วนแล้วก็คือคุยเฉพาะส่วนที่จำเป็นหรือคุยเฉพาะในช่วงเวลาที่มีทัศนคติแนวคิดเดียวกันแบบนี้เราแชร์กันได้แต่อะไรที่จะมีปัญหาปุ๊บหลีกเลี่ยงไปเลยค่ะนะคะส่วนนะคะในเรื่องของ คนมีคู่ก่อนแหมจะข้ามคนมีคู่ไปละนะคนมีคู่เป็นยังไงคะเจ็บหนักระวังนะคะในเรื่องของรักสามเศร้าใครนะที่ฟังคลิปนี้อยู่ให้ระวังในเรื่องของการที่จะมีในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันคลุมเครือคลุมเครือหมายถึงอะไรเช่นคนที่เราคุยด้วยอยู่เนี่ยเขาอาจจะมีการคุยกับคนอื่นหรือเขาอาจจะคบซ้อนโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะขึ้นมาเป็นแบบนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฉะนั้นก็อย่าพึ่งไว้ใจอย่าพึ่งแบบให้ใจใครไปง่ายๆนะคะถ้าเกิดใครที่อยู่แบบความสัมพันธ์นี้อยู่เนี่ยคุณจะตัดไม่ได้มันจะคาราคาซังอีลุงตูนังแบบนี้อีกนานแล้วก็คนที่เจ็บที่สุดคนที่เสียใจที่สุดก็หนีไม่พ้นคนนั้นก็คือเรานั่นเองค่ะส่วนนะคะในเรื่องของตำแหน่งสุขภาพ ขึ้นมานะคะสุขภาพนะคะต้องระวังในเรื่องของการมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของระบบขับถ่ายหรือการกินนั่นเองให้ระวังในเรื่องของอาหารเป็นพิษนะคะหรือว่าบางทีกินอะไรที่เป็นรสจัดเกินไปหรือทานอาหารรสจัดแบบนี้อาจจะส่งผลเกี่ยวกับสุขภาพนะคะรวมถึงในเรื่องของระบบระบบขับถ่ายนะคะอันนี้ก็คือจะมีปัญหานะถ้าเกิดใครที่เป็นตามไพ่เลยทานชาทานกาแฟแบบนี้อยู่บ่อยๆเนี่ยเราก็ต้องระวังว่าเราทานเยอะเกินไปไหมมันส่งผลเสียกับสุขภาพไหมนะคะแต่โดยรวมแล้วมีอะไรร้ายแรงไหมไม่ได้มีอะไรร้ายแรงนะคะเกณฑ์อุบัติเหตุมีไหมอุบัติเหตุมีแต่ว่าอุบัติเหตุจะเป็นในเรื่องของการลื่นล้มฟกช้ำการเจ็บเล็กๆน้อยๆนะคะเกิดจากความประมาทของตัวเราเองนั่นเองนะคะ และต่อมานะคะตำแหน่งในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็คือตำแหน่งสุภะพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยขึ้นมานะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารอะไรกับคุณนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังเชื่อมั่นว่าคุณยังสามารถทำได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังเชื่อมั่นในตัวคุณว่าตัวคุณเองมีในเรื่องของพลังกายแล้วก็พลังใจนะทีนี้ไพ่ขึ้นมาเนี่ยมีลำดับหนึ่ง สอง สามให้ฟังคลิปนี้นะใครที่ฟังคลิปนี้อยู่เนี่ยตั้งจิตเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราหลับตาแล้วก็นึกถึงเนี่ยสามอันดับแรกอะคือใครนะคะกลับไปกราบไหว้ท่านกลับไปดูแลท่านเหมือนเดิมแล้วท่านจะให้พรท่านจะให้สิ่งดีๆกลับคืนมาแน่นอนนะคะส่วนนะคะในเรื่องของ ตำแหน่งนะคะสุดท้ายละก็คือตำแหน่งลาภะเกี่ยวกับในเรื่องของโชคลาภนั่นเองโชคลาภจะมาจากคู่โชคลาภจะมาจากคนใกล้ตัวนะคะลองดูแล้วกันถ้าเกิดคนไหนมีแฟนก็ให้เขียนเลขคนละตัวหรือคนไหนที่ไม่มีแฟนนะคะอย่าเพิ่งน้อยใจก็เอาคนสนิทนี่แหละให้เขาเขียนเลขมาแล้วกันว่าอ่ะไหนดูซิว่าสื่อนำโชคเลขนำโชคของฉันเธอจะให้เลขอะไรอ่ะแล้วก็เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันดูแล้วกันมีเกณฑ์ที่ดีนะคะแล้วก็ในเดือนนี้นะคะสำหรับคนที่มีคู่หรือคนที่มีในเรื่องของเกณฑ์การที่จะทำธุรกิจเพิ่มเติมในเดือนนี้ถือว่าทำได้แต่ว่าการลงทุนการเริ่มต้นอะไรก็แล้วแต่จะต้องเป็นการที่ทำคู่กันทำคนเดียวจะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายทั้งหมดนะคะถ้าเกิดใครนะคะที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งในการทำนายดวงนะคะก็สามารถเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งได้ง่ายๆกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะก็วันนี้ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับฟังแล้วก็รับชมกันแล้วเจอกันใหม่เดือนหน้าค่ะสวัสดีค่ะ